สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับเต้ยเต้ยออนแซวนะคะ ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วของทุกคนนะคะ น้องๆก็ป้าเทียนอย่างกันต่อแถวกันซึบลืบสับหลับ ต่อแถวกันพรึบเลยนะคะเพื่อต่อแถวอย่างน้อ
คนแจกลูกชิ้นค่ะ
คนแจกลูกชิ้น
มื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
นี่มา
มาแจกอาหาร
เหมาลูกชิ้นทอด
กลางวันให้กับแดนเซอร์ทุกคน
ให้กับแดนเซอร์ทีมงาน
อย่ายิบเป็นอย่ายิบไปเพื่อเขาแรงเด้อ
นั่นเพิ่นว่าอย่าหยิบไปเพื่อเขาแรง
หนูกินเอง
หนูกินเอง
แล้วก็สิไปกินข้าวข้างนอก
เติมให้เรื่อยๆจ้าเพิ่นเติมให้เรื่อย
เดี๋ยวเพิ่นสิค่อยๆทยอยทอดให้นะคะ
ๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะ
นี่ โหพี่พระเอกเราโอ้โหพี่พระเอกเราจัดเต็มมาก
สองสองสองคนนะครับสองคน
สองคนเอาสองคน
ไม่เอาเยอะหรอกเดี๋ยวเผื่อคนอื่นไม่ได้กินเอาสองคนกินเลยครับสองคน
เอ อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเพิ่นเมาแล้ว
กี่
เพิ่นเมาแล้วเพิ่นกำลังทอดอยู่
สิบไม้ กินหมดนะสิบไม้หนูกินหมดนะ
กะว่าสิกินแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวเลยบ่
ใช่วิ่งมาเอาจานมากินแล้ว
ฝั่งนู้นก็มีนี่
หนูหนูไม่กิน
โอ้ยเขาบอกมาขนมเส้น
ขนมจีนไหม
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะเหมาลูกชิ้นนะคะ ทอดแล้วก็มี มีอ่าขนมจีน เดี๋ยวเขาไปเบิ่งฟังขนมจีน มีขนมจีนน้ำยาให้ด้วยนะคะ จากบ้านฮักน้องอามี่ว้าวว้าวคือแลนลอยมาบัดดี พี่แอล อ้าก็ได้ก้อนมัว
ย่างไก่พอดีว่าหันเนี่ย
เออ
พอเลยเออเอาเลยเอาเลย
เออก็ได้ก้อนหมูเลย นี่นะคะ ทีมงาน ขนมจีนน้ำยา นี่แม่แม่เรากลับมาเฮ็ดน้ำยาเรียกนะคะ ทีนี้เราก็ไปกินลูกชิ้นต่อ คันท่านดอกหวะเพิ่นทอด ตอนนี้ทางลูกชิ้นทอดบ่ทัน
กินลูกชิ้นต้มดีกว่า
ลูกชิ้นต้ม
อันนั้นลูกชิ้นทอดอันนี้ลูกชิ้นต้ม
เออ
ยายตอบตาใส่ข่อยไม่แน่อันข่อยใส่อีก
นี่นะคะ น้ำยาปลาบอก ปลา
อันสีมันก่อนเทน้ำให้มัน
นี่นะคะทุกคน นี่นะคะแม่แม่นะคะ เพิ่นมา มอบ ความสุขให้ลูกๆนะคะ มาเลี้ยงลูกๆให้ได้อิ่ม สวัสดีนะคะ
ขอบคุณแม่แม่จากกาฬสินธุ์นะครับ
เติมกำลัง ก็ดังๆเนี่ย
ขอบคุณแม่แม่จากกาฬสินธุ์นะครับ
พระเอกเขาเสียงอ้อยเบิดเราเมื่อยซ้อมเต้นหลาย
มื่อนี้ มื่อนี้วอร์มกลับมาวอร์มอีกเทีย
ยุงกัดเธอเหรอ
อืมเป็นซิว
ตุ่มคือขึ้นค่ะ ว้ายมาขึ้นคักแน่แท้ นี่ เหลือหลายอยู่ดอก เอาเลยนะพี่แบงค์กับอาร์มี่ช่วยตักให้แล้ว นี่นะคะ บรรยากาศ ขอบคุณอีแม่เด้อจ้า นี่คุณแม่นะคะมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมจีนลูกๆเมื่อนี้ โอเคไปใดพี่ตอง ขอบคุณ กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้น <laughs> สวัสดีค่ะ เพื่อนแม่แม่แม่ฮักมาเพิ่นมายาม <laughs> สวัสดีแม่แม่นะคะ บรรยากาศ ซิมจากไม้ได้บอลูกชิ้น ชิมได้บอ
อร่อยมากเลยจ้า
ขอขอชิมได้บอ ไม่หนึ่งเด้ออุ้ยอุ้ยก็มีไม่เดียววะ ขอรักจากไม้นะเด้อ
เก้าบาท
โอ้ยเพิ่นให้ฟรีแหละจะไปเก็บสาบาทแล้วขายเพิ่นขายห้าบาทนึงนี่
ไม่ละห้าบาทจ้า
ห้าบาทบ่มีหรอก นะเจ็บอ่ะ
แซ่บเหลือง
อืมจะสิดอกของฟรีแซ่บอีหลี เพิ่นทอดบ่ทันแหม ลูกชิ้นบ่แม่นบ่ได้แปลเด้ลูกชิ้นเพิ่นทอดบ่ทันนะคะก็เลยมาแย่งเด็กน้อยกินก่อน แย่งน้องๆกินก่อนนะคะเพราะน้องๆอ่ะสมควรโดนแย่ง เพราะว่าน้องต้องลดน้ำหนักเย็นนี้น้องๆได้ชั่งน้ำหนักนะคะ ถ้าใครไม่ลงจะโดนทำโทษ
วันนี้จะกินแค่ข้าวกลางวันข้าวเย็นไม่กินค่ะเพราะ
อืม
ตอนนี้มึงเว้นกับกินได้หลายจ้ะ
พี่โจอี้ได้อะไรอ่ะ
ใช่ข้าวปุ้นครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณบ้านฮักน้องอาร์มี่นะครับผม
จะกินบ้านฮักพี่โจอี้กับพี่ต้อมแล้วว่า
ขนมจีนครับขนมจีน
ขนมจีนเออแล้วพี่ต้อมแล้วเรียกขนมจีนแล้วเด้อ
ขนมจีนครับศรีสะเกษขนมจีนครับ
บ้านฮักน้องดาวว่าไงเนี่ย
ขอบคุณ
บ้านฮักน้องดาวเมื่อไหร่
นอกมือใดวะ
เมื่อไหร่ว่า
ใส่นอ
โอ้ย ขอเบาๆได้ไหม แมวแมวแลนผ่าน
น้ำลายบ่
บอเอาซ่อนเดียวก็พอพอดิ
ทำไมคนตัก
คนตากก็แซ่บนะ
คนคนกินก็สวย
คนตากก็แซ่บ
โว้ยแซ่บบะบุ
นัวปะเนาะ
น่าตอนนี้
ใส่ใส่ปลาร้าวีระพงษ์น้ำครับ
โบ
เอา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 อีหยังดี
มือคือซานน่ะฟังน่ะน่ะ แม่ก็มือคือซานว่า
ถ่ายรูปให้แน่
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
พี่พี่มาถ่ายรูปกับแม่หน่อยถ่ายรูปแม่มาถ่ายรูปจ้าถ่ายรูปเด้อ
ไปเอาอันนั้นมาให้เจ้า
ถ่ายรูปกับพี่อามเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงไงเพื่อถ่ายรูปไปละ ตังไปถ่ายรูปกับแม่นะไป นี่นะคะ เออ อ่ะยืนยืนยืน นี่นะคะ เอาแม่แม่มา
ก็ทำให้มันได้คูณสองสิคะ
นี่นะคะ เราเราเต้นเราเสียเปรียบไอ้ดิวมากเลยอ่ะเรา
เสียค่ะใส่สะโพกเราต้องทำให้ได้คูณสองค่ะ
เรา เราไม่มีสะโพกแล้วเราแบบครูให้ให้โยกสะโพกแหมเขาบ่ได้ใส่สะโพกบ้าแหมเขากับบ่มีสะโพกคือเขาแบบ
ก็ลองไปใส่ดูแล้วหล่อนจะได้เต้นคูณสองเพราะว่ามันต้องออก
เราต้องเต้นแบบอ๊บอ๊บอ๊บอย่างเงี้ยโอ้โอ้ดูมึงนะบักเขาน่ะเอาเสียเปรียบว่ะ
เห็นปะ ถ้าเต้นแบบพวกนี้เบาๆก็อย่างนี้
เอาก็เบาแล้วนะบ่มีสะโพกดักงัดเนาะ เอ้ยนั่งน้ำแน่
คาราบาปวดแขวด้วยนี่
ขนาดปวดเขียว ไปแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะทีมงาน ศิลปินผู้ไทยนะคะบ้านฮักใดอยากสิสนับสนุนมากับเชิญเด้อค่ะเด้อช่วงซ้อมนี่นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ